Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะตาจะสอนเพื่อนๆทำกระเป๋าสำหรับใส่ขวดน้ำกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าคัตตอน 100% นะคะ ในส่วนของผ้าด้านนอกก็จะเป็นผ้าคัตตอน 100% ลายแบบนี้ค่ะ ส่วนผ้าด้านในตาก็จะใช้เป็นสีพื้นนะคะ ชิ้นต่อมานะคะจะเป็นฟอยล์เก็บอุณหภูมิค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นผ้าซับหรือว่าแผ่นใยสังเคราะห์ก็ได้นะคะ เข็มหมุด กรรไกร ยางยืด ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ส่วนแพทเทิร์นต้าจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นออกมานะคะ แพทเทิร์นจะมีทั้งหมด 2 ส่วนค่ะ จะเป็นส่วนของตัวกระเป๋าก็จะตัดเป็นส่วนของผ้า 1 ชิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนของผ้าซับในหรือว่าแผ่นรองกันอุณหภูมิ 1 ชิ้นนะคะ ในวันนี้นะคะต้าจะตัดเป็น 2 ชิ้นแล้วก็นำมาเย็บต่อกันค่ะ เพราะต้าอยากให้ลายของเขานะคะ หันไปทางเดียวกันแบบนี้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆใช้ผ้าลายอื่นก็สามารถตัดได้เลยนะคะ ตัดลักษณะแบบนี้ค่ะ พับครึ่งชิ้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวแพทเทิร์นวางลงไปค่ะ ที่สันทบผ้านะคะ จากนั้นก็ตัดผ้าออกมาค่ะ เราก็จะได้ลักษณะเป็นผ้า1ชิ้นแบบนี้ค่ะ ต่อมาจะเป็นส่วนของสายคล้องนะคะ หรือว่าสายกระเป๋าจะอยู่ที่ขนาด 30x8 เซนค่ะ จำนวน 1 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ส่วนผ้าซับในอีกชิ้นหนึ่งนะคะ จะอยู่ส่วนบนของกระเป๋าค่ะ ตัดออกมา 1 ชิ้นแบบนี้ค่ะ ตัดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะคะ ในส่วนของชิ้นงานหลักนะคะ ให้เพื่อนๆประกบชิ้นงานเข้าด้วยกันแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปเย็บด้านข้างนะคะ ทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ พอเราเย็บด้านข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของก้นกระเป๋าค่ะ ก้นกระเป๋านะคะ เราก็จะพับแบบนี้เข้าหากันค่ะ แล้วก็ เย็บทับลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทำทั้งสองด้านเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของแผ่นเก็บอุณหภูมิให้เพื่อนๆตัดผ้าซับในขึ้นมาอีก1ชิ้นค่ะ แล้วก็วางประกบลงไปแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้ด้านที่เป็นผ้าซับในที่เราทำการยึดเอาไว้นะคะ คว่ำลงบนจักรค่ะ แล้วก็นำไปเย็บค่ะ เย็บเป็นแนวขวางแบบนี้นะคะ ให้ตัวผ้าแล้วก็ตัวแผ่นเก็บอุณหภูมิเนี่ยติดกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำชิ้นงานนะคะ ประกบด้านฟอยล์เข้าหากันแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ไม้หนีบหรือว่าเข็มหมุดก็ได้นะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ได้แบบนี้เรียบร้อยเราก็จะนำไปเย็บด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วส่วนของก้นเราก็จะเย็บเหมือนกับตัวชิ้นงานหลักเลยค่ะ พับ เข้าหากันแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บปิดแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับด้านถูกของส่วนนี้นะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานหลัก สำหรับด้านนอกค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของที่เป็นถุงเก็บอุณหภูมินะคะ เราก็จะตัดตัวด้านบนออกประมาณ1เซนค่ะ หรือว่าตัดให้ชิดกับตัวตะเข็บที่เราเย็บเอาไว้ได้เลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนของสายกระเป๋ากันนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้หงายด้านพลิกขึ้นแบบนี้ แล้วก็ประกบผ้าเข้าหากันค่ะ แล้วก็จะเป็นรอยพับตรงกลางแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็พับขอบผ้านะคะ ให้ชนกับ รอยพับตรงกลางที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ พอได้ทั้งสองด้านเรียบร้อยแล้ว เราก็ประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบผ้าก็ได้ค่ะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ ในส่วนของผ้าด้านบนนะคะ เราก็จะพับเข้า ด้านในแบบนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะประกบกันนะคะ ถ้าเกิดว่าขอบผ้ามันยื่นออกมามากนะคะ เราก็สามารถใช้กรรไกรตัดออกก่อนได้ค่ะ ตัดลักษณะเฉียงแบบนี้นะคะ แล้วก็พับเข้าค่ะ ก็ดัน ให้ชิดแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำส่วนของสายกระเป๋านะคะ ไปติดกับตัวชิ้นด้านหน้าค่ะ เราก็จะติดลงไปด้านข้างให้อยู่ตรงกลางระหว่างตะเข็บกระเป๋านะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดยึดได้เลยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ และเราก็จะนำไปเย็บนะคะ ให้ติดกันเลยค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเราจะมาทำส่วนของซับในด้านบนกันนะคะ ให้เพื่อนๆประกบผ้าด้านถูกเข้าหากันค่ะ แล้วก็นำด้านข้างนะคะไปเย็บค่ะ ให้ห่างจากขอบผ้าประมาณ 7 มิลนะคะ เย็บเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะพลิกผ้าด้านถูกขึ้นมาค่ะ โดยที่เราจะนำตะเข็บนะคะ มาประกบติดกันค่ะ แบบนี้นะคะ ให้คลี่ตะเข็บเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จับ ตะเข็บผ้าชนกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบผ้ายึดเอาไว้ด้วยกันก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาทำการ จับให้ผ้าทั้งสองชิ้นเท่ากันค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะให้นำส่วนขอบที่เป็นสันทบผ้าหรือว่ารอยพับผ้าตรงนี้นะคะ นำมาวัดจากขอบด้านบนลงมาประมาณ 1.5 เซนค่ะ แล้วก็นำไปเย็บรอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ยางยืดเดี๋ยวเราจะไว้ใส่ในตอนสุดท้ายนะคะ จากนั้นเราก็จะนำด้านที่ยังไม่ได้เย็บแบบนี้ค่ะ สวมลงไปแบบนี้เลยนะคะ ส่วนที่เป็นตะเข็บนะคะ เราก็จะวางให้พอดีกับตัวตะเข็บเดิมของชิ้นงานหลักค่ะ วางตะเข็บให้เท่ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้หนีบผ้านะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้ด้วยกันค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เราก็จับให้เท่ากันค่ะ เพราะว่าด้านนี้ไม่มีตะเข็บนะคะ แต่ก็ให้ทั้งสองด้านเท่ากัน แล้วก็ค่อยยึดด้วยเข็มหมุดหรือว่าไม้หนีบผ้าค่ะก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำไปเย็บรอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งค่ะเย็บเสร็จเรียบร้อยได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราก็จะดึงผ้าส่วนบนขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำชิ้นที่เป็นแผ่นเก็บความเย็นนะคะ หรือแผ่นเก็บอุณหภูมินะคะ ไม่ต้องกลับด้านที่เป็นฟอยล์ขึ้นมานะคะ เพราะเราจะใช้ด้านที่เป็นฟอยล์เอาไว้ด้านในค่ะ แล้วก็ยัดลงไปเลยค่ะ โดยที่ให้ตะเข็บทั้งสองด้านนะคะ อยู่ตรงกันค่ะแล้วก็เช็คตะเข็บอีกครั้งนะคะว่าตรงกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใช้เป็นเข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานจากด้านในแบบนี้ค่ะ ตอนขั้นตอนนี้นะคะ ให้เพื่อนๆระวังมือนะคะ เพราะว่าเราจะไม่เห็นด้านในค่ะ เราก็ต้องค่อยๆดันตัวเข็มหมุดนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปเย็บค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปเย็บนะคะ เราจะดันตัวผ้าด้านบนเข้าด้านในแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ปิดขอบผ้านะคะ พับให้ตัวขอบผ้าเสมอกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะนำไปเย็บทับรอบชิ้นงานอีกครั้งหนึ่งค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะกลับตัว ผ้าที่เป็นซับในขึ้นมาค่ะ และเราก็พลิกเข้ามาที่ด้านในนะคะ เดี๋ยวเราจะเลาะด้ายบริเวณนี้เพื่อทำการใส่ยางยืดค่ะ เราก็ค่อยๆเลาะด้ายออกมาเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนมีที่เลาะด้ายก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะคะ เราจะเลาะแค่บริเวณเล็กๆตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำ เข็มกลัดค่ะขึ้นมาค่ะ ติดไปบริเวณตรงปลายของยางยืดนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปด้านในเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ปลดตัวเข็มกลัดออกค่ะ แล้วก็นำ ตัวยางยืดนะคะมา รูดให้ติดกันค่ะ จากนั้น เราก็จะนำไปเย็บนะคะ เย็บให้ติดกันเสร็จเรียบร้อย ดัน ยางยืดเข้าไปด้านใน แล้วก็เย็บปิดช่องด้านนี้ เย็บปิดช่องใส่ยางยืดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ ข้างบนก็จะเป็นยางยืดสำหรับรัดปากขวดน้ำนะคะ เดี๋ยวเราลองนำขวดน้ำมาใส่ดูกันค่ะ ด้านในก็จะเป็น ผ้าเก็บอุณหภูมินะคะ ก็จะสามารถทำให้ขวดน้ำนะคะ เย็นได้นานขึ้นค่ะ ตัวปลอกรัดขวดน้ำนี้นะคะ ก็เอาไว้บังแสงค่ะ ตัวขวดน้ำนะคะ จะได้รักษาอุณหภูมิได้ดีขึ้นค่ะ ทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆ ลองไปทำตามกันดูค่ะ ก่อนจากกันวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะ และต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ